สวัสดีครับพบกับพวกเรา KOGU Studio ครับผมและวันนี้เราจะมาแข่งตัดต่อกันครับ ก็หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก้องกับไกด์เนี่ยใครตัดต่อได้เจ๋งกว่ากันนะครับวันนี้เราเลยจะมาแข่งกันให้ดูแลรู้รอดกันไปเลยครับ
ซึ่งกฎของเรานะครับจะมีง่ายๆไม่กี่ข้อนะครับ ข้อแรกคือเราจะสุ่มรูปภาพจาก random เว็บไซต์เนี่ยเออสุ่มมาห้ารูปนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเอาห้ารูปนั้นมาทำอะไรก็ได้ให้สร้างเป็นผลงานชิ้นใหม่ขึ้นมานะครับ ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูผลกันว่าใครมีความครีเอทีฟใครสามารถทำออกมาได้เจ๋งกว่าหรือดีกว่าครับ โดยให้ผู้ชมตัดสินครับผม
โอเค เราจะมา สุ่มพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห เฮ้ย โอ้ สนุกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้นะครับในในลงไปใน Drive นะครับ โอเค แล้วเจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะหนึ่งร้อยครั้งครับเพราะฉะนั้นเราจะไปสืบศัตรูก่อนครับว่าศัตรูเนี่ย เป็นยังไงง่ายๆเลยครับเราจะมาดู ไอ จี มันครับเพราะว่ามันจะชอบลงรูป อะไรพวกนี้ลงใน ไอ จี นะครับนี่จากที่ดูๆมานะครับไกด์มันจะเป็นคนที่ชอบเล่นเรื่องแสง rim light อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งแน่นอนว่างานที่มันจะทำออกมาในคราวนี้ น่าจะเกี่ยวกับแสงครับผมว่านะถ้าเราสู้เรื่องแสงมันไม่ได้เราก็ต้องหาทางอื่นไปสู้กับมันนะครับซึ่งมันน่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ฉีกครับ ก็หลังจากที่เราศึกษาคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยเราจะไปวาดคอนเซปต์ในหัวกันครับเดี๋ยวผมขอไปนั่งวาดแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาละครับดูจากรูปแล้วเนี่ยก็ <laughs> ก็เครียดเหมือนกันนะ <laughs> ชั่วโมงเดียวตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วต้องเสร็จภายในห้าโมงครึ่งนะครับ อืมทำไมกล้องถือซึ่งดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยไม่ได้มีความเข้ากันอะไรเลยนะครับ แต่เราต้องต้องรวมกันให้ได้นะครับ โอเค เรามาวางแผนในกระดาษกันก่อนดีกว่า ว่าเราสามารถมีไอเดียอะไรออกมาบ้างนะครับ เฮ้ อ่ะ ดูคอนเซ็ปต์ผมกันนะครับนี่ เห็นปะวะ นี่นะครับ เดี๋ยวน่าจะเห็นกันนะว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไงนะครับ ตรงตามที่ผมคือไว้หรือเปล่า เราไปทำกันดีกว่าครับ
โอเคครับก็หลังจากที่กล้องไปวาดมาพักหนึ่งนะครับก็มันออกมารูปเป็นประมาณนี้ครับชิงเป็นไงครับทุกคน ดูออกไหมว่า รูปร่างหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ก็ภาพที่วาดออกมาอาจจะไม่ตรงกับในรูปสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราได้แบบความคิดในหัวคร่าวๆแล้วเราไปลงมือทำกันในโปรแกรม Photoshop เลยครับผม
เอาเลยครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมติดปัญหาอย่างหนึ่ง <laughs> ผมจะไดคัตข้างในยังไง ให้ทันกับเวลาที่เหลือนะครับ เอ่อ ตอนนี้คิดไม่ออกนะว่าว่าจะแก้ยังไงนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาได้ค่อนทางแล้วนะครับ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับของกล้องนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาอ่าเกือบเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ผมเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงในการทำตัวให้เสร็จแล้วก็ใส่แสงเงาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอ่อ ผมว่าน่าจะลบ ลบให้หมดเลย แล้วก็วาดใหม่ น่าจะ น่าจะง่ายกว่า โอเค ตอนนี้มัน work นะครับ การลบล้อแล้วก็วาดเส้นมาใหม่ง่ายกว่านะครับ อ่า ต่อมาเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เราจัดองค์ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็จะทุยที่เหลือเราก็จะ อ่า ใส่เงานะครับ แล้วก็ใส่ทรงใส่แสงให้มันกลมกลืนเป็นภาพเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเสร็จแล้ว โอ้ย ไฟ ไฟ โอ้ย เดี๋ยวรออัปโหลดนะครับ แล้วก็มาดูของอีกคนหนึ่งกันว่าเขาจะทำออกมาแนวไหนนะ มันสนุกนะ เออ เอารูปภาพที่มันจำกัดเนี่ย มันเอามาแค่ว่าเอามาสร้างเป็นผลงานใหม่ ซึ่งไอ้ข้อจำกัดอันนี้มันบางครั้งมันก็ผลักดันเขาเรียกว่า creativity ของเรา หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่สนุกครับ ก็เป็นการฝึก skill ฝึกประสบการณ์นะครับ อุ้ย เดี๋ยวไม่ทันอัพก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่พูด
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขากำหนดแล้วนะครับ เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูของไกด์และก็มองกันครับว่าใครจะเป็นนักตัดต่อที่เจ๋งที่สุดในช่องนี้ครับ โอ้
อะไรครับเนี่ย
คือของคุณอ่ะ ผมอ่ะทำคลิปไว้แล้วว่า มันน่าจะเป็นการเล่นกับพวกแสง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากที่คิดไว้เท่าไหร่
อืม
แต่ว่าที่แปลกไปเลยคือไอเดีย
อืม
ไม่คิดว่าจะแบบว่าทำออกมาเป็นมูดที่มันน่ากลัวอย่างเงี้ย แบบโหนสลิงแล้วก็ตกตายอย่างเงี้ยของคุณอ่ะ
<chuckles>
ผมว่าเฟี้ยวอยู่ แล้วก็สีอ่ะ สีแบบทำออกมาได้ดีแบบน้ำเงินแดงเปลี่ยนมูดไปเลย ของผมมันแบบทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบแนวแบบ landscape แนวน่ากลัว คอนเซ็ปต์ก็จะเห็นชัดอยู่แล้วว่าแบบเพนกวินกำลังไต่ล้อ แล้วก็มีเพื่อนมันนอนตายอยู่ที่ด้านล่างที่เป็นหนามแหลมๆ คอนเซ็ปต์ก็เป็นแบบเหมือนนรกอะ <chuckles> เออ ผมเห็นแล้วแบบเออเป็นต้นงิ้วหรืออะไรเงี้ย เออเอาลองเปลี่ยนเป็นพื้นแล้วกัน แล้วก็มีสลิงทำให้ดูน่ากลัว แล้วก็มีแสงส่องอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ของผม ส่วนของคุณค่อนข้างเงิบเลย คือคือไม่คิดว่าจะทำแนว character design อย่างนี้ ทำเป็นตัวละครอย่างนี้ แล้วก็เออชอบตรงวงล้อมาก ไม่คิดว่าจะเอามาทำแบบ <chuckles> เขาเรียกว่าอะไรนะ ในสวรรค์อะ เขาเรียกว่าอะไร นางฟ้าแบบฮาโลอะ เออ
คือ
อืม
ผมอ่ะพูดกับคนดูต้นคลิปไปแล้วว่าคุณจะต้องทำแบบว่าแสงเงาอะไรเฟี้ยวๆแน่นอน ผมก็เลยบอกว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับแสงเงา ถ้าสู้แสงเงาไม่ได้ก็น่าจะต้องสู้ที่ไอเดีย แล้วก็คิดว่าอยากจะฉีกออกไปเลยอ่ะ
อืม
manipulation มันคือแบบอะไรที่มันไม่มีในโลกจริงๆอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยแบบเอาทุกอย่างมายำรวมกันก็เลยออกเป็นภาพเนี้ย นั่นแหละแนวคิดคอนเซ็ปต์
อืม ก็ถือว่าไอเดียดี
ทุกคนครับ คิดว่าไงครับสำหรับสองรูปภาพนี้ ชอบรูปภาพไหนมากกว่ากันครับ
ของผมดิ ผมสวย
ก็ถ้าสมมุติว่าชอบรูปภาพของใครเนี่ย
<chuckles>
คอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภาพของใครเนี่ยทำออกมาได้ถูกใจคนดูมากกว่ากันนะครับ
ถ้าชอบผมนะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์ แฮชแท็ก ทีมไกด์นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบของคุณก้องเนี่ย ก็ แฮชแท็ก ทีมไกด์เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลงานของผมนะครับ
ให้จากทีมกล้องครับ มันจะไม่แฟร์ถ้าคุณทำอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย งั้นก็ให้คนตัดสินแล้วกัน ถ้าเราตัดสินไม่ได้ โอเคป่ะ
ยังไงเราก็รอคอมเมนต์จากทุกคนอยู่นะครับ
และถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้พวกเราทำ challenge อะไรอีกเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ